กบเจอเขียดเราเอาเขียดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาอาหารเนี่ยเราก็ลงมาที่ทุ่งนา
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นแหล่งอาหารทุกอย่างในนี้นะครับเป็นโปรตีนที่อยู่ในทุ่งนาเพราะวันนี้เนี่ยเราอาจจะได้แมงยีนูน
อ๋อครับ
อาจจะได้ตั๊กแตนได้แมลงเนี่ยเราเอาทั้งหมดเลย
แล้วพี่หิ่งห้อยหาอะไรอยู่พี่
หาเขียดครับ
ไหนนี่รูเขียดเหรอพี่
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องว่าน
อะไรครับพี่หิ่งห้อย
ยกขาขึ้นเลยยกขาขึ้นเลย
ทำไมพี่มีงูเหรอ
นี่ไง โอ้โห เหยียบไปได้ไงเนี่ยอย่างอร่อยเลยเนี่ยเขาเรียกว่าผักแก่นขม
ผักแก่นขม
ใช่
เอาไปแกงใส่
แกงแกงไส้เขียด
เขียด
โอ้ย
ใส่หอยใส่ขั้วหนูมีรสขมหวาน
ขมหวาน
ใช่
คนอีสานเนี่ยถึงจะแล้งยังไง
ครับ
นะครับถึงจะแล้งยังไงเนี่ยอาหารก็อยู่ในท้องทุ่งเรา ครับเราไม่ต้องไปดิ้นรนมากมาย
อืม อืม
เราไม่ต้องไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแค่ลงมาทุ่งนาเนี่ยผักทุกอย่างเนี่ยเรากินได้
ครับ พี่ยุทธผมสงสัยมานานแล้วคนเขาบอกเลยว่าช่วงของหน้าแล้งเนี่ยมันแล้งจริงๆน้ำแห้งน้ำเหือดหมด
ครับ
เราไปหาน้ำจากไหนพี่วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ
ถามว่ามันแล้งแล้วอีสานเนี่ยจะหาน้ำจากที่ไหนเนี่ยอธิบายเนี่ยน้องว่านก็คงไม่เข้าใจหรอก
อืม
หน้าตาหล่อๆอย่างงี้น่าจะเข้าใจยากเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่าดีไหมพี่พาไปดู
จะเข้าใจง่ายขึ้นเลยเหรอพี่
ใช่ก็จะเห็นเนี่ยอธิบายตรงนั้นเลยว่าน้ำเนี่ยมาจากไหน
ดีเหมือนกันครับ อ่า
นะโอเคงั้นเชิญเลย
ได้เลยครับพี่ยุทธ โอ้โห นี่อะไรครับพี่ยุทธ
นี่แหละน้องว่านี่คือน้ำสร้าง น้ำสร้างน้ำบ่อที่เป็นคนอีสานเนี่ยใช้ดื่มใช้กินใช้รดผักใช้ยังชีพก็คือตัวนี้เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะขุดน้ำสร้างตรงไหนเนี่ย
ครับพี่
ก็มีวิธีการเพราะบรรพบุรุษเราสอนไว้
อืม
วิธีหาน้ำเนี่ยเราก็ดูจากโพน นะครับโพนเนี่ยถือว่าเป็นจอมปลวก
อ๋อจอมปลวกที่สร้างขึ้นมาเป็นเป็นเขาเรียกว่ารัง
นั้น ใช่ใช่รังปลวกจอมปลวกที่มันมันขุดดินแล้วก็สะสมขึ้นมาเขาเรียกอีสานเรียกโพน
อ๋อ
นะครับเพราะตรงนั้นแสดงว่ามีความชื้นแล้วก็มีน้ำอยู่ใต้ดิน
ครับ
เพราะบรรพบุรุษเราจะสอนไว้อย่างนี้
อืม
เพราะไม่เวลาเราขุดน้ำสร้างหรือขุดบ่อเนี่ยเราไม่ได้หมายว่าขุดตรงไหนก็น้ำเจอน้ำไม่ใช่แต่เราจะดูจากภูมิปัญญาที่พ่อแม่เราสอนไว้ก็คือไปเลือกที่โพนแล้วเราก็จะขุดนี่วิธีขุดเนี่ยเราเราไม่ไม่มีแมคโครนะฮะ
อืม ครับ
ไม่มีรถแมคโคร
พี่บอกว่า ใช้มือขุด
ใช้มือขุดครับทุกคนขุดลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนอยู่ข้างล่างใช้จอบใช้เสียมขุดแล้วก็คนก็รับดินข้างบนนะครับขึ้นมา
ทั้งหมดเลยเหรอครับ อ๋อ
เทข้างๆเสร็จแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยท่อปูนยังไม่มี
ครับ
เราก็จะใช้ไม้ครับไม้ตีเพื่อกันดินทรุด เพื่อกันดินทรุดทีนี้ขอบบ่อเนี่ยทำไมทำให้สูงเพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะได้รู้ว่านี่คือน้ำสร้างนะกันเด็กด้วยกันคนเดินตกด้วยกันแมลง
อืม อืม
กันสัตว์มาตกลงในบ่อนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ก็ตักน้ำกันเห็นเห็นแบบนี้เลย
อ๋อใช่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้ำลึกมากๆเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องใช้เชือกที่มันมีความยาวกว่าไม้ไผ่
อ๋อ
นะครับแล้วก็ค่อยๆตักแต่นี่เนี่ยแสดงว่าแหล่งนี้น้ำเยอะ
ครับผม
นะครับพอน้ำเยอะเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาตื้นเราก็จะใช้ตะขอไม้เนี่ยเกี่ยวขึ้นมา
ส่วนใหญ่ต้องขุดลึกประมาณสักกี่เมตรได้ครับพี่
อ๋อแล้วแต่ครับเวลาหน้าแล้งจัดๆเนี่ยแล้งจัดๆเนี่ยมันจะต้องลึกเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะฮะ
โห
ลึกมากๆครับ
แต่น้ำนี่คือใช้กินใช้ดื่มใช้อาบได้หมดทุกอย่างเลยครับพี่หญิงห้อย
โอ้ย กินเลยแซ่บ
อ่า
เครื่องกรอง อาร์ โอ นี่อายไปเลย
โอ้ มันสะอาดขนาดนั้นเลยพี่
<laughs> สาพี่กินให้ดูหน่อยเห็นไหมเนี่ย รสชาติดีมากที่นี่
อ๋อไหนไหนไหน
ลองไหม
ขอดับกระหายสักนิดนึงได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เป็นไงบ้าง
นะ
มันมีแบบว่ารส
มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงไหม
รสชาติของของดินอยู่นะ
อืม
อ๋อได้ได้กลิ่นใช่ไหม
อ๋อ ใช่นี่ก็เลยแต่ว่าไม่ไม่สกปรกเลยใช่ไหมพี่
ไม่สกปรกแหม
อืม แล้วน้ำน้อยขนาดนี้จะใช้ทำการเกษตรได้เหรอครับพี่โอ้ย
ว้ายพอ
โอ้
พออยู่แล้ว ถึงแม้จะแล้งยังไงน้ำน้อยๆเนี่ยเราก็มีวิธีการนั่นคือการทำนาแล้ง
อืม
อ๋อ
อีสานเรียกว่าหน้าแห้ง
หน้าแห้ง
แมน
อ๋อ
เข้าให้เอ็ดเข้าให้ เข้าไล่เข้าไล่เออ
โอ้
นี่ไงน้องว่านนาข้าวแล้ง
เนี่ยครับนาข้าวแล้ง
แมนแล้ว
แล้งแล้ว
โอ้ย ผมดูก็ไม่ต่างอะไรจากนาข้าวธรรมดาเลยนี่ครับพี่ยุทธพี่หญิงห้อย
ต่างสิครับน้องว่านดูยังไงถึงไม่ต่าง
อืมนี่ก็ต้นข้าวเหมือนกันนี่พี่
ข้าวเหมือนกันก็จริงแต่ว่ามันมีความต่างนะครับต่างกันตั้งแต่วิธีการปลูก
อ่า
เพราะนานานาข้าวแล้งเนี่ย
ครับ
วิธีปลูกเนี่ยเราใช้เม็ดหยอดเลยไม่ต้องไปไปตกกล้าไม่ต้องไป ทำต้นกล้าก่อนไม่ต้องไปหว่านกล้า
บ่ต้องขังน้ำ
อ๋อ
บ่ต้องใส่น้ำหลายเลยใส่นิดเดียว
อ๋ออย่าง ภาคกลางนี่เขาจะต้องขังน้ำมีการหว่านทำต้นกล้าก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าถ้าเป็นนาดำ
แม่นแล้ว
ครับ
ครับถ้าเป็นนาดำ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าถ้านาดำเนี่ยก็จะมีน้ำขัง
ครับผม
ซึ่งวิธียุ่งยากแล้วใช้เวลานานใช้ต้นทุนสูงด้วย
อ๋อ
ทีนี้ถ้าแล้งๆอีสานแล้งเนี่ย
ครับ
จะไปทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะน้ำไม่พอ
แม่น
อืม
มันต้องต้องใช้วิธีทำ นาแล้งก็คือใช้เม็ดหยอด
เม็ดหยอดอย่างเวลาหยอดนี่สมมติหลุมหนึ่งหรือว่าในจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องหยอดประมาณกี่กี่เมล็ดได้ครับ
สามเมล็ด
อ๋อ
หยอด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 ก็จะใช้บั้งไม้ไผ่ใส่ เม็ดข้าวแล้วก็หยอด
ครับ
จึ๊ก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 ไป
อ๋อ
ไม่ต้องใช้รถ
ไม่ต้องใช้รถไม่ต้องหว่านก่อน
ใช่ ใช่แล้ว
รอให้ต้นข้าวขึ้นแบบนี้ได้เลย
ใช่เด็กก็ทำได้เด็กก็มาช่วยพ่อแม่ทำได้ไม่ยาก
อ๋อ แล้วเรื่องของน้ำนะครับน้ำเราจะต้องปล่อยน้ำเข้าปีหนึ่งกี่ครั้งยังไงครับ
น้ำสร้างเราไง
น้ำสร้างที่เราไปดูเมื่อสักครู่
ใช่เราก็ลดเอาลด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 ให้พอมีความชื้นหน่อยงอกขึ้นมาก็
พอมันงอก
ไปนอนเล่นสบายเลย
<laughs>
เดี๋ยวฝนมาก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเอง
พี่ยุทธพี่หิ่งห้อยตรงนั้นเขาเรียกว่าโพนใช่ไหมครับอย่างที่พี่ยุทธบอกเมื่อสักครู่
แมนแล้วแมนแล้ว
แน่นแล้ว
อ๋อ
พ่นแท้ๆนี่คือของแท้
นั่นละพ้น
นี่อย่างนี้แสดงว่าเราไปหาแหล่งน้ำจากตรงนั้นก็ได้เหมือนกัน
แน่นแล้ว
อ๋อ โอ้นี่โพนใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมหาแหล่งน้ำเลยดีกว่าเนี่ย
ใช่ โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ทำไมครับ
บ่ต้องบ่ต้องเรื่องน้ำมันมีอยู่แล้ว
บ่ต้อง
อ๋อครับ
แต่เรื่องโพนเนี่ยนอกจากแหล่งน้ำเนี่ยมันก็ยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนอีสานด้วย
แมน
ครับมีทั้งโปรตีนมีทั้งผัก
ครับ
อืม
นะครับผักเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทั้งผักธรรมชาติและผักที่เราปลูก ผักที่เราปลูกเนี่ยอย่างเช่นแค
อืม ครับ
ใบหม่อนอย่างเงี้ยก็เป็นผักได้ทั้งหมดเราเด็ดยอดได้เลย นะครับ
อ๋อขึ้นกับโพนแบบนี้ได้เหรอครับ
ใช่เพราะว่าถือว่าโพนเนี่ยเป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งที่เป็นดินที่ดีอุดมสมบูรณ์นอกจากเป็นเป็นโพนที่เราปลูกผักนะครับยังมีแหล่งเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศ
อ๋อ
ครับเพราะในโพนเนี่ย สัตว์เล็กๆก็จะมาอาศัยอยู่ตรงนี้เช่นหนู
ครับ อ๋อ
แมลงนะครับกบเขียดก็เข้ามาอยู่ที่โพน
แล้วอย่างข้างบนนั่นคืออะไรครับ
โอ้ยตาแหกตาแหก
ตาแหก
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 เออ
คืออะไรครับพี่
เป็นหมองอยู่ เป็นที่อยู่ของผีบรรพบุรุษ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราจะปลูก ข้าวเราก็ต้องมาบนบานศาลกล่าวก่อน
ครับ
มาขอขมาแม่ธรณีมาบอกให้ขอพรจากตาแหกนี่แหละ
ครับก่อนลงทำนาก็จะ
อ๋อ
ใช่ให้
ต้องมาเลี้ยงตาแหก
ให้มันงามให้มันโตให้มันได้ผลผลิตเยอะๆอ่าก็คอยปกปักรักษาดูแลโพนแห่งนี้ด้วย
อ๋อ ครับ
ครับ
อย่าให้ใครมาทำลาย
ทุกคนก็จะเคารพ
จำเกง
นี่
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ครับพี่
เดี๋ยวชวนไปไปกินน้ำข้างบนดีกว่านะแดดมันร้อนมาก
หิว หิวหรือยัง
ดีเลย
ผักก็ได้แล้วไป
พากันได้
ครับ
เราไปทำกับข้าวกัน
อ๋อเรามานั่งกันที่ครัวเลยดีกว่า
อ๋อนี่ครัวเลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่มีเสียงเพลงมาแว่วๆมาตลอดเลยนะครับพี่
พอดีหมู่บ้านเขามีงานบุญ
อ๋อ
จริงๆเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปร่วมบุญเข้ามาชาวบ้านอีสานเวลาทำบุญเนี่ยก็จะไปช่วยกันไปโฮมบุญคนละไม้คนละมือ
ก็เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนอีสานน่ะครับ
ใช ใช่ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเหมือนกัน
บ้านอีสานเนี่ยจะต้องมีครัวอยู่บนบ้านนะครับอีสานเขาเรียกคิงไฟ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอีสานดั้งเดิมเนี่ยก็ใช้ฟืนในการเป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้ม
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในครัวเนี่ยก็จะประกอบด้วยเครื่องปรุงต่างๆ
อ่า โอ้แต่กลิ่นนี่อ๋อมาเตะจมูกเลยพี่สาวคนสวยเช้านี้มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ
อ๋อมีขัวหนูค่ะมีขัวหนู
ว่าหนู
ค่ะขัวหนู
เนี่ย
แต่กินอย่างเดียวมันไม่ได้พี่
อ๋อบ่ค่ะมีอันอ้อมเนื้อบัดนี้ค่ะอ้อมเนื้อ
ออมเนื้อ ออมเนื้อ
ออมเนื้อ
แม่นแล้ว
โอ้ยสองอย่างไม่พอไม่พอสองอย่าง
แซ่บแซ่บ
อืม
มีอีกสักอย่างสองอย่างไหมพี่
มีป่นปลาเข็งไหมคะ
ปนปลาเค็ง
ป่นปลาเข็ง
รู้จักไหมปลาเข็งปลาเข็งเนี่ยภาษากลางเขาเรียกปลาหมอ
เออ
แต่แต่อีสานเรียกปลาเข็งแต่
อืม
อร่อยมากๆปลาเข็ง
เออ
เวลาเราหาปลาเข็งเนี่ยหาได้จากทุ่งนาจากจากบ่อที่เรามีอยู่
ครับ โอ้โหแค่นี้เริ่มแซ่บแล้ว
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บหลาย
พี่ผมขออีกสักอย่างได้ไหมมีอะไรไหม
ขออีกอย่างหนึ่งก็คือสิมีก้อยไข่มดแดงล่ะค่ะทั้งอัน ผู้นี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บกว่าหมู่อยู่ในครัวเนี่ย
โอ้นี่เป็นพ่อครัวเลยเหรอเนี่ย
จ้าเราเฮ็ดแซ่บกว่าหมู่ผู้เนี่ย
เพิ่งรู้พี่หญิงห้อยนี่เป็นพ่อครัวชั้นยอดของอีสานเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยแม่นแล้ว
โอ้
ยอดเมเมนูพิสดารนี่เขาสุดยอด
ย ทำอะไรกินเก่งๆบ้างพี่
เนี่ยโดยเฉพาะในหน้าแล้งนี่อาหารชั้นสูงของคนอีสานนะ
คืออะไรครับ
ก้อยไข่มดแดง
มันจะมันจะไปชั้นสูงยังไงพี่มันก็หาจากดินไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า สูงไหมล่ะยอดไม้กว่าจะเอามาได้
โอ้
อ่า
ก้อยไข่มดแดงจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่
ก็มีมดแดงแล้วก็ไข่มดแดง
อืม อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ไหม จะต้องมีมีตัวมดแดงด้วยนะ
ตัวตัวมดด้วย
เนี่ยมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีพอดี
แล้วต้องหาช่วงไหนพี่ช่วงหน้าฝน
หน้าแล้งสิหน้าแล้งแล้งแล้งเนี่ยโอ้ยิ่งยิ่งมีไข่
หน้าแล้งอร่อยสุดเลยครับ อ๋อ
หน้าแล้งเนี่ยถ้าหน้าฝนจะไม่ค่อยมีไข่แต่หน้าแล้งนี่ไอ้นี่ไข่จะโอ้โหจะเม็ดบวบอวบอวบทั้งนั้นเลย
อบอวบอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะใช้ได้ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช้ได้เลย แล้วก็จะมีส่วนผสมก็จะมีข้าวคั่วนะครับ
อืมอาหารอีสานนี้ต้องมีข้าวคั่วเป็นส่วนประกอบ
ข้าวคั่วพริกป่นพริกขี้หนูป่น
ครับ
มีเกลือ
เกลือ
อ่าแล้วก็น้ำปลาแดก
สำคัญสำคัญก็คือตัวนี้
น้ำปลาแดก
น้ำ น้ำปลาแดก
นัวไม่นัวก็คือน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกก็คือน้ำปลาร้านั่นเอง
ถูกต้องแล้วก็น้ำปลา
ใช่
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกหอมต่างๆอ่า
อ๋ออันนี้อันนี้หอมซอยกับอะไรครับมี
ใช่
ผักชี
ผักชี
ใช่
อ่า
ใบหอม
เดี๋ยวเราจะซอยหอมเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่พอ
อันนี้จะเริ่มทำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหท้องกำลังร้องกรอกกรอกเลยเนี่ย
อ่าอันนี้เทียมหน่อยนึง
แล้วไงครับของพี่นี่ใกล้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ จริงๆคนอีสานแบบดั้งเดิมวิถีชีวิตจริงๆเขาก็ทำอาหารกันแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ทุกวันอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ผู้ชายอาจจะไปหาพวกพวก พวกกบเขียดหนูปลา
ครับ
อ่าแม่ครัวก็ทำกับข้าวเป็นคนทำ
มานี้
อืม
ยกเว้นบางเมนูก็อาจจะมีพ่อบ้านทำ
เราจะเอา
นี่
อ่า
เริ่มแรกเราก็เอา มดแดงกับไข่มดแดงใส่ก่อน
แล้วมันมีตัวมดแดงด้วยก็ใช้ได้กินได้เหมือนกันเหรอครับพี่
โอ้ย นี่แหละ
ตัวเพิ่มรสชาติครับ
หรอ
ไม่ต้องใส่มะนาว
แล้วมันเปรี้ยวอร่อยเลยเปรี้ยวพอดีพอดี
ตามด้วยข้าวคั่ว
โอ้โห
สักหน่อย พริกหน่อย
พี่อย่างนี้พี่ค่อยเก่งเลยใช่ไหมเรื่องเรื่องก้อยเนี่ย
ค่ะ เป็นเก่งเรื่องก้อยเรื่องลาบค่ะ เก่งก็มู
อ๋อ
น้ำปลาร้าหน่อย
นี่ตอนนี้ <laughs> ทั้งน้ำลายสอทั้งท้องร้อง <laughs> โอ้โห แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับ
เริ่มได้กลิ่นแล้วนะเริ่มได้กลิ่นหอมไหม
เออเออกลิ่นหอมข้าวคั่วมาก่อนเลยนะค่รับ
ใช ใช่
อือหือ แซ่บอีหลีบอ
แซ่บอีหลีแล้ว
<laughs> อ้าวมาพอดีเลย
มาพอดีเลย
เสร็จแล้วใช่ไหมครับอันนี้อะไรครับ
ค่ะ
อัน
อันนี้อ้อมเนี่ยค่ะ
อ่อมเนื้อและอันนี้ก็
ออมเนื้อ
อันนี้ขัวหนู
ต้องเป็น หัวหนูโอ้โหแซ่บมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มันหอมจริงๆเลยนะ
กลิ่นหอมมาก
หน้าแล้งอย่างนี้เนี่ยอาหารที่เราหามาได้เนี่ยจะเป็นพวกไข่มดแดงพวกผักที่มันทนแล้งเงี้ยนะครับอยู่บนโพนเนี่ยเราต้องปรับตัวแล้วอยู่ดำรงชีวิตอยู่ให้ได้คนอีสานคนโบราณเขาปรับตัวมา สี่พัน ปีหากินอยู่หน้าหน้าแล้งจะแล้งขนาดไหนก็ยังมีอาหารการกินอยู่
เพราะฉะนั้น อีสานเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่อดตาย
อืม
แล้วเขาจะปรับตัวแล้วเขาจะจะทำกับข้าวทำอาหารได้ทุกอย่างการกินอยู่เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ
ครับ
ทุกอย่างก็สามารถที่จะเป็นอาหารได้แต่เขาก็จะรู้ว่าอันไหนที่มีประโยชน์อันไหนที่เป็นโปรตีน
อืม ครับ
นะครับพวกเนี้ยเขาก็จะรู้เราก็เรียนรู้จากบรรพบุรุษจากพ่อแม่เรา
แล้ว
คือแสดงว่าต่อให้หน้าแล้งต่อให้หน้าฝนต่อให้หน้าหนาวยังไงก็ตามคนอีสานก็มีวิถีมีการปรับตัวในการหาเรื่องของกินให้เข้ากับชีวิตประจำวันได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ไม่อดตาย
ไม่อดตาย
ใช่แล้ว
เพราะนั้นก็เป็นวิกฤตในหลายๆอย่างในหลายๆภาคแต่อีกภาคหนึ่งครับอาจารย์ภาคกลาง
ที่ภาคกลางน่ากลัวที่สุดคือหนี้สิน
โอ้นี่แหละครับแก้ยาก
หนี้สินนี่รุนแรงถึงขั้นโดนยึดที่ดินทำกินคนถ้ายึดที่ไปเนี่ย ไม่มีที่ทำกินยุ่งนะไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร
โอ้
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่า สำหรับเครือข่ายพวกเราเรื่องเล็กมันมีองค์ความรู้อยู่พระองค์ท่านก็สอนไว้แล้วเอาไปไปดูดีกว่า
วิถีบ้านๆก็แก้ได้อีกแล้วเหรอครับ
ได้ไปดูดีกว่าไปดูของจริงดีกว่า
<laughs> ได้ครับ
อ่า